พระธรรมสองโครินธ์พันธกิจแห่งการคืนดีสองโครินธ์เป็นจดหมายจากใจของอัครทูตเปาโลถึงคริสตจักรในเมืองโครินธ์จดหมายฉบับนี้กล่าวถึงภาระใจและการต่อสู้และการคืนดีในงานรับใช้ของเปาโลและกล่าวถึงความท้าทายที่ผู้เชื่อชาวโครินธ์ต้องเผชิญเปาโลเริ่มต้นด้วยการแสดงการขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปลอบโยนของพระองค์ท่ามกลางการทดลองและการทนทุกข์ของเขาสิ่งนี้เตือนเราในฐานะผู้ติดตามพระคริสต์เราไม่ได้รับการยกเว้นจากความยากลำบากแต่ท่ามกลางความยากลำบากเหล่านี้จะมีการปลอบโยนจากพระเจ้าและพระองค์จะคอยค้ำจุนเราอยู่เสมอตลอดพระธรรมเล่มนี้เปาโลปกป้องพันธกิจของเขาด้วยความจริงใจและสัตย์ซื่อเขาเน้นถึงการทรงเรียกให้แยกตัวออกจากอิทธิพลของโลกและดำเนินชีวิตในความสว่างของพระคริสต์ในฐานะผู้เชื่อเราถูกเรียกให้ยึดมั่นในความเชื่อและอุทิศตัวที่จะดำเนินชีวิตตามพระคำในทุกๆวันของชีวิตประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งในพระธรรมสองโครินธ์คือการทรงเรียกให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและการคืนดีกันเปาโลหนุนใจให้คริสตจักรโครินธ์มีใจกว้างขวางในการถวายเพื่อสนับสนุนผู้เชื่อที่ต้องการความช่วยเหลือสิ่งนี้เตือนใจเราถึงความรับผิดชอบของเราในการดูแลซึ่งกันและกันและยื่นมือให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในสองโครินธ์นี้เปาโลได้ปกป้องการเป็นอัครทูตของเขาและเปาโลเปิดเผยความในใจของเขาที่มีต่อคริสตจักรโครินธ์ว่าเขาปรารถนาให้ความเชื่อและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเขากลับคืนมาสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความเชื่อและการคืนดีกันอย่างจริงใจในหมู่ผู้เชื่อพระธรรมสองโครินธ์หนุนใจเราให้ยืนหยัดในความเชื่อของเรายึดมั่นในพระคุณของพระเจ้าและมีความรักต่อกันให้เราทำพันธกิจแห่งการคืนดีให้คริสตจักรเป็นแสงสว่างของพระคริสต์ที่ฉายเข้าไปในโลกที่แตกสลายและนำการปลอบประโลมใจจากพระเจ้าไปยังคนรอบข้างขอพระเยซูคริสต์ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณครับ